สวยเป๊ะไร้ที่ติ แพนเค้กเขมนิจใส่ผ้าไทยขึ้นรันเวย์เดินแบบระดับโลก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหญิงแถวหน้าของเมืองไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับแพนเค้กเขมนิจ โดยในวันนี้เราจะพาไปชมภาพของสาวแพนเค้กที่ใส่ชุดผ้าไทยขึ้นรันเวย์ระดับโลกจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ ต้องขอชื่นชมเลยว่านางเอกซุปตาแถวหน้าของเมืองไทย แพนเค้กเขมนิจเป็นสาวสวยที่มีรูปร่าง perfect ไร้ที่ติมากๆ แถมยังดูสวยสง่างามทุกครั้งที่เธอได้สวมใส่ผ้าไทยเฉิดฉายบนรันเวย์ อย่างล่าสุด แพนเค้กเขมนิจบินลัดฟ้าไปทำงานไกลถึงประเทศฝรั่งเศส สวมใส่ผ้าไทย แบรนด์ Hilltribe house เดินบนรันเวย์ได้อย่างสง่างามไม่อายสายตาใคร โดยเจ้าตัวได้เผยภาพสวยๆ พร้อมกับข้อความสุดภูมิใจว่า ผ้าไทยสู่สากลอีกครั้ง และอีกชุดจากแบรนด์ Hilltribe house ผ้าชาวเขาที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ และครั้งนี้ก็ยังคงสีแดงแรงฤทธิ์ สีที่พี่พิมพ์และแพนชอบค่ะ ขอบพระคุณพี่พิมพ์มากๆนะคะ ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามากดไลค์ชื่นชมกันอย่างล้นหลาม